คืองี้ มีอยู่วันหนึ่งเว้ย เรานั่งไถโทรศัพท์ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ไปเจอภูเขาลูกหนึ่ง ที่มันสวยมากเลยอะ เราก็เลยรีบไปหาข้อมูลดูว่ามันอยู่ที่ไหน ปรากฏว่ามันอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ตอนต้นปีเราก็เลยตัดสินใจกดจองตั๋วเครื่องบินไป 10 วัน โดยที่เราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถึงวันไปเราจะมีเงินพอที่จะไปอยู่ที่นั่นไหม แต่ก่อนที่จะไปถึงภูเขาที่เป็นจุดเริ่มต้นของทริปนี้เนี่ย เราก็กะจะไปทักทายภูเขาที่เป็นเหมือน iconic ของญี่ปุ่นก่อน นั่นก็คือภูเขาไฟฟูจิ และนี่คือการบันทึกการเดินทางไปญี่ปุ่นครั้งแรกในชีวิตของเราจากเบตงใต้สุดสยามสู่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นกับซีรีส์ Japan First Time EP แรกกางเต็นท์นอนหลักร้อยกับวิวหลักล้านที่ Fujisan
โอเค ในที่สุดก็ถึงวันนี้สักที วันที่เราจะได้ออกเดินทางไปตั้งแคมป์ที่ โมโตสุกุ ซึ่ง เป็น lake ที่อยู่ในแบงค์พันเองนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลา 8:58 นาทีเดี๋ยวเราจะต้องออกไป หาอะไรกิน แล้วก็ ไปขึ้นรถบัส น่าจะใช้เวลาประมาณสัก 3 ชั่วโมงจากโตเกียวชินจูกุไปจนถึงที่นั่นนะฮะ ตอนนี้ แดดออก 29 องศา กับเป้ ที่น่าจะหนักมากๆเหมือนกัน ไม่รู้ว่า วันนี้สภาพอากาศเป็นยังไงเดี๋ยวแอบเช็คนิดนึง เฮ้ย สภาพอากาศจะต้องเป็นใจให้เราแน่เลย ถ้าดูจากในแมปตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีฝน ยาวไปเลย เจอกัน ออกเดินทางได้
มื้อเช้าวันนี้ของเรานะคะ ก็จะเป็นแซนด์วิชที่ซื้อมาระหว่างเดินมานะคะ กับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกาแฟ
กำลังใจยามเช้า ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้อง ไปหา บัสที่จะนั่งกันนะคะเพราะว่าเราเผื่อเวลาไว้ประมาณ1 ชั่วโมงเพราะว่ากลัวหลง มันแบบ ค่อนข้าง มึนนิดหน่อยอ่ะมันสถานีมันใหญ่ เฮ้ยก็คือแบบ พูดเก่งเลยอะ ไม่หลงเลยว่ะแบบ คนมันเก่งนะเนี่ย
คนมันเก่งนะเนี่ยคนมันเก่งนะเนี่ย
ทีนี้นะครับเราไม่มีหรอก เอาละมึง ทีนี้แหละ
A few moments later.
หนึ่ง B area ชัวร์ ง่ายง่ายมาก ง่ายนิดเดียว
สรุปเขาเปลี่ยน gate นะคะ ไม่ใช่ A area นะ แต่เป็น B area นะคะสำหรับใครที่มาเนี่ย ก็แนะนำให้ดูที่ชาร์ตตรงนี้นะคะ เพื่อความชัวร์ ด้วยความที่เราจองตั๋วออนไลน์มาแล้วนะคะ ก็เลยทำให้เราได้นั่งกินกาแฟชิลๆสบายๆ แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดตั๋วมาเนี่ย ก็สามารถมากดได้ที่สถานีได้เลยนะคะ กดไม่ยากค่ะ แล้วก็หลังจากกดได้ ticket มาเราก็นั่งรอชิลๆจนรถมานั่นเอง อยู่ชินจูกุมา2วันนะคะ ยังไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นเท่าวันนี้เลยนะคะ ที่ได้ออกเดินทางจากเมืองใหญ่สักที เรานั่งดูวิวจนเพลินเลยอะ แล้วถึงแม้ว่าเราจะง่วงมาก แต่เราก็ไม่อยากจะเสียเวลาสักวินาทีหนึ่งเลยที่เราจะต้องหลับตา
ตอนนี้เราก็ถึงคาวากุจิโกะแล้วนะคะ รีบ ตื่นเต้นเลยกำลังจะได้เห็น ภูเขาไฟ Fuji แล้ว ในส่วนของอากาศตอนนี้นะคะ เป็นอย่างที่ ตั้งใจไว้เลยอากาศแจ่มใส แจ่มใสมาก หนักมากหนักมากเต็นท์ที่กลาง เฮ้ย ชีวิตฉันจะเป็นยังไงวะ
รู้สึกเหมือนอยู่ๆก็กลายเป็นผู้ประสบภัย ไปซะงั้น แต่ระหว่างรอก็ไม่เคยเหงาเลย เพราะว่า พี่ต่ายก็จะให้เราเฝ้ากระเป๋าอยู่เรื่อยๆ แล้วเขาก็เดินไปไหนมาไหนของเขา เนี่ย รู้แล้วใช่ไหมฮะ ว่าเขาเดินไปไหน เรื่องของกินนี่ต้องให้เขาจริงๆ
ตอนนี้มันไม่มีวี่แววว่าจะหยุด จะเอา turmeric เปล่าเท่าไหร่ ทำงานไปด้วย รอรถไปด้วย รอรถมาประมาณ1 ชั่วโมงแล้วเป็น1 ชั่วโมงที่เต็มไปด้วยฝนแล้วก็แบบ ลม พัดตลอดเวลาแล้วก็ขาวโพลน ดูไม่มีวี่แววว่ามันจะหยุดมันก็หนักขึ้นเรื่อยๆตลอด
ตอนนั้นเราได้แต่คิดว่า เฮ้ย เราจะไม่ได้เจอจริงๆหรอ เราจะไม่ได้เห็นจริงๆหรอ มันก็น่าเสียดายนะ กว่าจะมาถึงนี่ได้ คือมันไม่ได้มาง่ายๆสำหรับเรา
ตอนนี้มันเริ่มซาแล้ว เรายังเชื่อว่าฟ้าหลังฝนสวยเสมอหวังว่าจะได้เห็นฟูจิแบบ มีเมฆดูวิวสวยๆเดี๋ยวไปดูกันว่าถ้าเราไปถึงที่กางเต็นท์แล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ
ในที่สุดรถที่เรารอคอยก็มาถึงนะคะ แล้วพวกเราก็ต้องรีบเดินออกไปต่อแถวท่ามกลางสายฝนนะคะ เพื่อที่เรา จะได้ไปต่อ ระหว่างทางฟูจิก็โชว์ตัวเป็นระยะ ไอเราก็ใจชื้นค่ะว่า ถึงแคมป์มันต้องสวยแน่ๆเลย
อีกเดี๋ยวมันหยุดก็สบายแล้ว ตอนนี้ก็มาถึง แล้วนะคะ วิธีการเข้าไปก็คือเราต้องมาที่ร้าน souvenir ตรงนี้ เพื่อบอกคุณลุงว่า เราจะเข้าไปที่โคอันแคมป์แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมารับเรานะฮะ วิมาด้วยรถนี้หรือเปล่า จิ๊บ มาด้วยรถจิ๊บหรือเปล่าน่ะ ไม่ใช่ กรีด อากาศตอนนี้เฮ้ยไม่แย่นะ
รอไม่ถึง10 นาทีรถก็มาถึงค่ะ
คุณป้าบอกว่ารถคันนี้นะฮะ こんにちは Thank you so much. Thank you.
คุณป้าน่ารักมากๆ ก็คือมายืนส่งจนรถออกเลย
ขึ้นมาแล้วนะฮะ
So may I have your name and phone number, please?
ก่อนอื่นเราก็ต้องมาเข้ามารายงานตัวเช็คอินที่โคอันเซ็นทรัลก่อนนะคะ
เช็คอินเสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้ไปขอลองให้เขาทำกับข้าวให้กินนะเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาปิดร้านแล้วนะ แต่เขาก็ใจดีมากแบบว่า ทำ ไปเช็คนู่นเช็คนี่ รบกวนสุดๆก็จะได้กินอาหารที่ร้านเขา ตอน6 โมงนะคะตอนนี้เราจะไป หาที่กางเต็นท์กันก่อน เฮ้ย เฮ้ย ไปเราไปหาที่กางเต็นท์กันนะคะ ว้าวมีแสงสีทอง สวยมาก ชิบะอันยอง น่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเอาตรงนี้พี่ต่าย ตรงเนี้ยเลิศเลยอะ
ที่โคอันแคมป์เนี่ยนะคะเขาก็จะมีโซนกางเต็นท์ด้วยกัน2โซนนะคะก็คือโซนในป่ากับโซนริม lake ซึ่งเราเลือกที่จะกางในป่านะคะเพราะว่าเราไม่ได้เอา tarp มาด้วยดังนั้นการที่เราจะไปกางริม lake เนี่ยมันจะรับลมเต็มๆเราก็เลยเลือกที่จะกางในป่าเพื่อที่จะให้ต้นไม้เนี่ยช่วยดูแลเราในคืนนี้ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะคะพี่สลิดนะคะที่ให้เต็นท์เรามากางในครั้งนี้นะคะ คือจริงๆเนี่ยทั่วไปแล้วเนี่ยคนญี่ปุ่นเขามากางเต็นท์กันเขาก็จะมีอาหารมีเสบียงนะแต่ซึ่งพวกเราเนี่ยไม่มีอะไรเลย หลังกินข้าวเสร็จเราก็เหลือบไปเห็นภาพภาพหนึ่งนะฮะ ซึ่งนั่นก็คือภาพที่อยู่ในธนบัตร 1,000 เยนนั่นเองนะคะ เชื่อไหมว่าเราสงสัยมาโดยตลอดว่าทำไมจะต้องเป็นภาพภาพนี้นะคะซึ่งคำบรรยายใต้ภาพเนี่ยมันได้ตอบทุกความสงสัยของเราทั้งหมดเลยนะคะโดยเขาบอกว่าภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่ถ่ายโดยอาจารย์โอคาดะโยโคนะคะซึ่งเป็นช่างภาพ ที่มีชื่อเสียงในสมัยนั้นนะคะเขาเนี่ยเป็นคนที่รักภูเขาไฟฟูจิมากๆแล้วก็ถ่ายภูเขาไฟฟูจิจนตลอดชีวิตของเขาเลยซึ่งการที่จะได้ภาพภาพนี้มาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะคือถ้าคนที่ไม่ได้รักภูเขาไฟฟูจิจริงๆเนี่ยก็อาจจะทำไม่ได้นะคะเพราะว่าการที่จะเห็นภูเขาไฟฟูจิกับหัว จากทะเลสาบโมโตสุโกะเนี่ย มันมีไม่กี่ครั้งต่อปีเท่านั้นนะคะ นั่นเลยเป็นเหตุว่าทำไมภาพนี้เนี่ยมันถึงเป็นภาพที่ทรงคุณค่านะคะและควรค่าแก่การไปอยู่บนธนบัตรเพื่อเป็นการยกย่องตัวศิลปินและตัวภูเขาไฟฟูจินั่นเองค่ะ
และนี่ก็คือแบบเหตุผลว่าทำไม เราถึงมา นอนที่นี่ แต่ว่าวันนี้ไม่เห็นฟูจิเลยนะ ไม่เห็นเลย ก็คือมานอน มาแค่นอนจริงๆ ก็ไม่ได้เห็นอะไรเลยวันนี้ เพราะว่าน้องแอบอยู่ แล้วก็เมื่อกี้เราแอบไปดูห้องน้ำมาเนาะ ห้องน้ำดีมากๆ ห้องอาบน้ำดีมาก แต่ว่ามันจะเป็นการหยอดเหรียญนะคะ ก็คือ 100 เยน สำหรับ 2 นาทีนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าจะมาถ่ายให้ดูว่าแบบ มันดียังไงนะ
หลังจากที่นั่งกินขนมอยู่นานนะคะ เพราะว่าเต็นท์ข้างๆย่างของกินหอมมากนะคะ เราก็ตัดสินใจ เข้านอนนะคะ เพราะว่าเหนื่อยจากการเดินทางมากๆ
แอบอะ แกจะไม่ให้เราเจอจริงๆหรอ ตอนนี้ Fujisan ปิดหน้าอยู่นะฮะ ตอนนี้มันเลย รอบรถ 8:35 แล้วนะฮะ รู้สึกกลับมาง่วงอีกครั้ง เพราะว่านอนไปตอน 2 ทุ่ม ก็ตื่นตอนตี 5เพื่อ มาดู การแสดงของ Fujisan ตอนนี้ก็ การแสดงจบละ น้องหายไปในกลีบเมฆแล้วฮะ ก็ เดี๋ยวต้องเก็บเต็นท์แล้วก็ ไปรอรถรอบ 10:46 นาที โคตรง่วง แต่ใดๆก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะกันนะฮะ บ๊ายบาย Fujisan ในส่วนของค่าใช้จ่ายแล้วก็การเดินทางเข้าไปยัง Lake โมโตสุโกะหรือโคอันแคมป์เนี่ยจริงๆก็มีหลายเส้นทางด้วยกันนะคะ ซึ่งทุกคนเนี่ยจะต้องมาเจอกันที่จุดนัดพบที่คาวากุจิโกะ station ก่อนนะคะ ก่อนที่จะเดินทางไปยัง Lake โมโตสุโกะนะคะ หรือว่าโคอันแคมป์นั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละท่านนะคะ ในส่วนของเราเนี่ยเราเดินทางโดยบัสนะคะ เพราะว่าเราอยู่แถวชินจูกุ มันก็จะมีบัสที่ตรงมายังคาวากุจิโกะเลย ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ 2,200 เยนกับระยะเวลาเดินทาง 2 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ
จากคาวากุจิโกะ station นะคะก็จะมีบัส2สายนะคะที่เดินทางตรงไปยังโมโตซุโกะ Tourist Information Center ตรงนี้นะคะ ซึ่งราคาสำหรับตั๋วขาเดียวนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,470 เยนนะคะถ้าจำไม่ผิดสำหรับใครที่ตั้งใจจะกลับมาที่คาวากุจิโกะ station อยู่แล้วเนี่ย ก็แนะนำให้ซื้อเป็นแบบ 2 day แบบ 2,000 เยนไปเลย เพราะว่ามันจะคุ้มกว่ามากๆ อย่างเราเราก็ซื้อ 2 day ฮะ มาถึงการจองที่กางเต็นท์นะคะของ Kouan campground เนี่ย เราก็สามารถไปทำการจองผ่านทางออนไลน์นะคะ ในเว็บของ koan-motosuko.com ได้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีให้กรอกรายละเอียดนะคะ ว่าใครเอาอะไรมามากน้อยแค่ไหนนะคะ อย่างเราเนี่ยเอาแค่เต็นท์ไปอย่างเดียว 2 คนนะคะ ก็จะอยู่ที่ 2,200 เยนเท่านั้นเองนะคะ ส่วนใครที่เอา tarp มาด้วยเนี่ยก็จะเป็น 2,700 เยน ต้องบอกว่าที่นี่ไม่มีให้เช่าเต็นท์หรือว่า tarp นะคะ อาจจะต้องหาเช่ามาจากโตเกียวหรือว่าแบกมาเองเท่านั้นนะคะ รวมเบ็ดเสร็จค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการเดินทาง route นี้นะคะ ต่อคนเนี่ยอยู่ที่ 6,400 เยน หรือเป็นเงินไทยประมาณ 1,500 บาท กับวิวหลักล้านที่ไม่สามารถประเมินค่าได้เลยค่ะ
สวัสดียามเช้าค่ะทุกท่าน เดี๋ยวเราจะพาไปดูรีวิวห้องน้ำห้องอาบน้ำกันนะคะว่าเป็นยังไง อันนี้นะคะเราก็หยอดเหรียญ100 เยนเท่านั้นเข้าไปนะคะ มันก็จะไปโชว์ตรงนี้ว่ากี่นาทีที่เราจะอาบได้นะคะ ซึ่งสำหรับเรา 2 นาทีก็เหลือๆ